สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับโบทธนากรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กับโปรแกรม Construct 2 นะครับ ซึ่งจะมาต่อกับ EP ที่แล้วนะครับ เป็นการสร้างเกม Ghost Monster นะครับผมเป็นการยิงเกมที่ใช้ในการยิง Monster นะครับผมในรูปแบบของ 2 มิตินะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วนะครับก็ค้างไว้ประมาณนี้นะครับผมเราก็จะ มาเริ่ม EP นี้นะครับด้วยการเขียน Event Sheet นะครับหรือว่าสร้างเงื่อนไขให้กับเจ้าเกมนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมขอที่จะ insert นะครับ new object ขึ้นมานะครับ ผมจะ insert ตัวของ object ของคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะครับ เพื่อใช้ในการควบคุมนะครับ โอเคผมก็จะ insert คีย์บอร์ดมาก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการ insert เมาส์นะครับ การ insert เมาส์เมาส์อยู่ไหน โอเค เมาส์อยู่นี่นะครับผม insert เข้ามานะครับ ก็จะได้ ตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงโปรเจกต์นี้นะครับผม อันดับต่อมานะครับ กดที่ Event Sheet นะครับ กด Add Event นะครับ กด Next นะครับ กด System แล้วก็กด Next นะครับ Everything นะครับผม Done นะครับ ต่อมานะครับ กดที่ Add Action นะครับ เพื่อสร้างเหตุการณ์ให้กับตัว ตัวระบบนะครับผม ให้เลือกที่ Player นะครับ Player แล้วก็ให้มาที่ Set Angle นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง position นี้นะครับ เป็นการเซตค่าเริ่มต้นนะครับ ให้กับตัวของ player นะครับ ให้อยู่จุดกึ่งกลางนะครับผม ว่าเมาส์นะครับเมาส์ แล้วก็ นะครับผม copy มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น y นะครับผม เอา ขออภัยนะครับผมโอเคกด done นะครับ ก็จะ มีประมาณนี้นะครับ ลองกด run นะครับดู ปึ๊บโอเคก็จะ สามารถ ที่จะ เดินนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับ หมุน 360 องศานะครับผม แล้วก็โปรแกรมตัว Player นะครับ จะอยู่ตรงกึ่งกลางตลอดนะครับ ลองนี่นะครับ ผมก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ เมื่อรันเกมทุกครั้งนะครับ ครับผมสำหรับลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการ เพิ่มอีเวนต์นะครับ ในการกดคลิกนะครับ กดคลิกแล้วก็ให้ ลูกกระสุนเนี่ยนะครับ ออกมานะครับจาก ปลายปืนของเจ้าตัว Player นะครับผม อันดับแรกนะครับให้กดตรง add event นะครับผมให้กดที่เมาส์นะครับกด next โอเค แล้วก็กด on click นะครับ Run นะครับผมแล้วก็มาเพิ่ม action ให้กับ ตัวอีเวนต์นี้นะครับผม มาที่ Player นะครับ แล้วให้มาที่ ตัว เนี่ยนะครับผมโอเค กด next กด shoot นะครับผม shoot แล้วก็ให้กด bullet ครับผมกด bullet โอเค player ให้เปลี่ยนเป็น1นะครับผมกด done นะครับ แล้วก็ให้กลับมาที่ layout ที่1นะครับผม กดคลิกที่ player นะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม ให้กด ลูกศรบวกตรงนี้นะครับ ตรง image point นะครับผมหรือว่าถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ ให้มากดตรงนี้ก่อน ครับผมก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับปุ๊บโอเคแล้วก็ให้มา จุดตรงนี้นะครับ ปลายปืนนะครับผมเพื่อที่จะสร้างจุด point นะครับ ให้ตัว bullet เนี่ยนะครับ ออกมาจากปลายปืนตรงนี้นะครับของ player นะครับผมแล้วก็กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับผม กลับมาที่ event sheet นะครับ แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมเปลี่ยน image point นะครับให้เป็น1นะครับ กด done นะครับ ลอง run กันดูครับผม โอเคก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเรากดคลิกนะครับ ตัว player นะครับก็จะทำการยิงนะครับ bullet ออกมานะครับ แต่ในที่นี้นะครับก็จะ ไม่สามารถยิงตัว monster ได้นะครับผมไม่สามารถยิงได้นะครับเดี๋ยวผมลอง run ดู โอเคเนี่ยนะครับ ยิงแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับต่อมานะครับ ผมก็จะมาทำการเขียนนะครับ add event นะครับในการเมื่อยิงตัว monster แล้วนะครับ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับโอเค อันดับถัดไปนะครับ กด add event นะครับ กด bullet นะครับ เป็นเหตุการณ์ของ bullet นะครับ กด ตรงนี้นะครับผม next นะครับผม โอเค กด shoot นะครับ กด monster นะครับ เมื่อชนกับ monster แล้ว เมื่อ bullet นะครับ ชนกับ monster นะครับ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ เราก็มา add action ได้เลยครับผม อันดับแรกนะครับ ผมจะทำให้ monster นะครับหายไปนะครับผม monster นะครับกด next และให้มาที่ destroy นะครับ จะเป็นการลบ monster ออกไปเลยนะครับผม อันดับต่อมานะครับ ผมก็จะ add action เข้ามาอีกนะครับผมก็จะมาที่ bullet นะครับ มาที่ bullet bullet แล้วก็ มาตรงนี้นะครับผม กด next นะครับ ให้ shoot นะครับ กด ตรงไฟเนี่ยนะครับผม แล้วก็กดโอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็น layer ที่1นะครับ กด done นะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมก็จะ Destroy เจ้าตัว bullet ออกไปนะครับ กด bullet นะครับ แล้วก็มาที่ destroy นะครับ กด done โอเค เรามาลอง run กันดูครับผม ลองยิงตัว monster ดูนะครับผม ปุ๊บโอเค ก็จะเด้ง เอฟเฟกต์ระเบิดขึ้นมานะครับผมแต่เมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่า เอฟเฟกต์ระเบิดของเราเนี่ยนะครับ ยังมีพื้นหลังสีดำอยู่นะครับ ลบพื้นหลังสีดำยังไงนะครับ มาดูวิธีการนะครับผม ก็กดที่ เอฟเฟกต์หรือว่ารูปการระเบิดนะครับผมให้มาที่ นี้นะครับ Blend Mode นะครับผม ให้เปลี่ยนเป็น Active Additive นะครับปุ๊บโอเค พื้นหลังก็จะหายไปนะครับ ลองกด run ดูก่อน ปุ๊บนะครับผมโอเค เราลองยิงดูนะครับปั๊บโอเค ก็จะเป็นการยิงเจ้าตัว monster นะครับ monster แล้วก็ลูกกระสุนก็จะหายไปนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ เมื่อยิงนะครับ แล้วก็ monster หายไปแล้วก็ไฟ ครับผมในลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ add event นะครับเพิ่มนะครับที่จะใช้ในการ เมื่อ run layout แล้วนะครับผม เจ้าตัว monster นะครับก็จะเกิดการสุ่มนะครับตำแหน่งที่นะครับใหม่เรื่อยๆนะครับ ในทุกครั้งที่ run นะครับผมโอเคกด add event นะครับผมกดที่ system นะครับกด next แล้วก็ให้มาที่ on start of layout นะครับกด done นะครับ แล้วก็เพิ่ม action เข้ามาใหม่นะครับผมให้มาที่ monster นะครับผม แล้วก็มาที่ set angle นะครับผม ในที่นี้จะพิมพ์คำว่า random นะครับ random ก็กด done นะครับ ลอง run layout ดูนะครับ ปุ๊บโอเค อาจจะเห็นได้ว่า เมื่อกี้ก็จะสุ่มตรงนี้นะครับ ลองกด refresh ใหม่นะครับก็จะสุ่มเราเคลื่อนที่มาหาเรานะครับ สุ่มอีกครั้งนะครับ ก็เคลื่อนที่ออกนะครับ จะเห็นได้ว่าทุกการสุ่มนะครับ จะไม่ได้อยู่ที่จุดเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ ตำแหน่งของ monster เนี่ยนะครับสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมในลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะ add event อีกครั้งนะครับผมอันดับต่อไปนี้ก็มาที่ monster นะครับผมกด next นะครับ next แล้วก็ให้มาที่ outside layout นะครับผม กด done นะครับผม กด add action นะครับผมแล้วก็ให้มาที่ monster เหมือนเดิมนะครับผม set angle นะครับ นะครับ position นะครับ โอเคตรงนี้เปลี่ยนให้เป็น player นะครับ player แล้วก็กด x x แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น player y นะครับกด done นะครับ โอเคลอง run ดูครับผม โอเค ตัว monster นะครับจะ ไม่ออกจากนอกจอนะครับไม่ออกจากนอกจอดูนะครับผมออกไปแล้วปุ๊บก็จะเด้งกลับคืนมานะครับผม ก็จะเด้งกลับคืนมานะครับผมทำให้ ตัว monster นะครับไม่หายไปจากหน้าจอของเรานะครับผม โอเคนะครับ ถัดไปนะครับผมก็จะทำการนะครับเพิ่ม เจ้าตัวตัวแปรนะครับให้กับ นะครับเพื่อสร้างชีวิตนะครับให้กับ ตัว monster นะครับเพื่อที่จะไม่สามารถยิง monster นะครับครั้งเดียวตายได้นะครับ ผมก็จะมาคลิกที่ monster นะครับ กดที่ instance variable นะครับตรงนี้นะครับผม ไปเลยนะครับกดเครื่องหมายบวกนะครับเปลี่ยน variable นะครับเป็น health นะครับเพื่อที่จะสื่อถึงชีวิตนะครับ โอเคเปลี่ยนเป็น5นะครับให้มี5ชีวิตเลยนะครับ โอเคแล้วก็กดกากบาทออกไปนะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะมาแก้ไขโค้ดตรงนี้นะครับ Monster Destroy นะครับในโค้ดที่นี้นะครับจะบอกว่าเมื่อ bullet นะครับสัมผัสกับ monster นะครับ monster ก็จะหายไปนะครับในที่นี้ก็จะเป็นการยิงแค่ครั้งเดียวนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ replace action นะครับเป็นการเปลี่ยนนะครับ action นะครับ โดยให้มาที่ monster เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมกด next นะครับ กด done โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับในลำดับถัดไปนะครับก็จะให้มาที่ add event อีกครั้งนะครับผม มาที่ monster นะครับมาที่ monster แล้วก็มาที่ compare นะครับ instance variable นะครับ กด done นะครับโอเคเมื่อ health นะครับเท่ากับ0นะครับจะให้เกิด action อย่างไรนะครับกด action ขึ้นมานะครับผม กด action ขึ้นมา แล้วก็ให้มาที่ monster นะครับมาที่ monster แล้วก็เลื่อนลงมานะครับให้เลือกตรงนี้นะครับ next นะครับ กด shoot นะครับ ไฟนะครับโอเคนะครับ เอาที่1 done นะครับจะให้เกิด ไฟขึ้นมานะครับ add action อีกครั้งมาที่ monster นะครับ next เมื่อ next เสร็จแล้วก็จะทำให้เมื่อ health เท่ากับ0นะครับ ก็จะ destroy นะครับ monster ออกไปนะครับ done นะครับโอเค เรามาลองรันกันดูเลยนะครับ ปึ๊บโอเค ยิงครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ตายนะครับ ยิงครั้งที่ 2 ไม่ตาย ครั้งที่ 3 ไม่ตาย ครั้งที่ 4 ไม่ตาย ครั้งที่ 5 ปั๊มโอเคนะครับ ก็จะเป็นการยิงทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ถึงเจ้า monster จน ก็จะเป็นการยิง 5 ครั้งนะครับ monster ถึงจะตายนะครับโอเค ครับ โอเคครับ ในลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะ มาทำการ สร้าง เจ้าตัวของ สกอร์นะครับ ในการเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็ จะพาเพื่อนๆนะครับทำหน้าต่างนะครับ แสดงสกอร์ด้วยนะครับผม โอเคลำดับถัดไปก็จะทำการคลิกขวานะครับ ที่พื้นที่ว่างเนี่ยนะครับคลิกขวา add global variable นะครับโอเค เปลี่ยนเป็น score นะครับ score นะครับ ว่า score เนี่ยนะครับมีค่าเป็น0นะครับ แล้วก็ให้มา add action ตรงนี้นะครับ action ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด system นะครับ กด next นะครับ แล้วก็ add to นะครับ การ เพิ่มคะแนน 1 คะแนนนะครับ เมื่อ monster นะครับได้ตายลงไป โอเค ในลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง layer นะครับ มาที่ layer เครื่องหมายบวก ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ ให้มาที่ layer 0นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น HUD นะครับโอเค เพื่อที่จะใช้ในการแสดงผลสกอร์นะครับ ให้มาที่ layout นะครับผม กดคลิกขวานะครับ insert new object นะครับ ให้มาที่ text นะครับ กด insert นะครับ คลิกลงไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับ จะมาตั้งค่าตรง property นะครับผม มากำหนดตรงฟอนต์นะครับ ให้มีขนาดเป็น ประมาณ 24 นะครับผมกดโอเคนะครับ มาเปลี่ยน color นะครับ ผมจะขอใช้เป็นสีเหลืองนะครับ yellow นะครับ โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กลับมาที่ event sheet ของเรานะครับ ให้มาที่บรรทัดแรกนะครับ เนี่ยนะครับ กด add action นะครับ action ปึ๊บนะครับมาที่ text นะครับ แล้วก็ให้มาที่ set text นะครับ กด next นะครับ ผมจะขอ copy นะครับคำสั่งนะครับมาประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งลงใต้คลิปให้นะครับผมกด copy มาเลยนะครับผม วางแบบนี้นะครับ กด done นะครับผม โอเค ลองรันดูครับ โอเค จะเห็นได้ว่าสกอร์เนี่ยนะครับ ไม่ไปตามหน้าจอของเรานะครับเห็นไหมครับสกอร์ไม่สามารถไปตามได้ นะครับวิธีแก้ไขทำอย่างไรนะครับ ครับผมสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็จะให้มากดตรงนี้นะครับ layer ตรง HUD นะครับ เป็น layer ที่ใช้ในการแสดงผล นะครับผม มาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเปลี่ยนเป็น0นะครับ ทั้ง x ทั้ง y เลยนะครับ โอเค ลองกด run ดูครับผม run ดูปุ๊บจะเห็นได้ว่าสกอร์เนี่ยนะครับ ตามเราไปทุกที่แล้วนะครับผมในหน้าจอ ครับผมโอเคนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการสร้างนะครับ ทำการ create object นะครับ ในทุกๆ 3 วินะครับ create อะไรนะครับ create เจ้าตัว monster นะครับ เพื่อที่จะให้เรานี่ครับยิงได้ตลอดเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกนะครับ กด add event นะครับ กด system นะครับ next นะครับ แล้วก็กด จะมี ตัว every ever นะครับ every second นะครับ x second นะครับ เป็นการกำหนดวินาทีสก่อนนะครับ กดเป็น 3 นะครับ กด done นะครับ กด add action นะครับผม แล้วก็ให้มาที่ system นะครับ create object นะครับผม โอเค แล้วก็ให้มาเลือกที่ monster นะครับ กำหนด layer ที่ 1 นะครับ x ตั้งเป็น 1024 นะครับผม y ตั้งเป็น random นะครับผม random นะครับ แล้วก็ในวงเล็บจะใช้เป็น 1200 1024 แล้วก็กด done นะครับ โอเค ลองกด run layout ดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เตอร์ก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ monster มาเรื่อย นะครับโผล่มาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้วมี 3 ตัวแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ลำดับถัดไปนะครับผมก็จะ ทำวิธีการจบเกมนะครับ หรือว่า วิธีการ game over นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการ ที่ monster นะครับไปชนกับตัว player ของเรานะครับ หรือว่า player ไปชนกับ monster ก็ได้เหมือนกัน ทำยังไงนะครับ ไปดูนะครับผมกด S นะครับผม กด monster นะครับ next นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ next คลิกตรงนี้ แล้วก็มาที่ player นะครับ กดโอเค done นะครับผม โอเค ก็จะ เสมือนว่า monster นะครับ เมื่อไปชนกับ player จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ เราก็มา add action ให้กับมันเลยนะครับ โอเค ก็จะ กดเลือก player นะครับ กด next นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ destroy นะครับ จะเป็นการสั่งให้ player เนี่ยนะครับ หายไปเลยนะครับผม ลอง run ดูกันเลยนะครับ โอเคแล้วผมขอลองยิงก่อนครับ Score ขึ้น1แล้วนะครับ Score ขึ้น2นะครับอ้าวตายนะครับไปชนกับตัว monster พอดีนะครับเดี๋ยวลอง เพื่อจะเห็นภาพนะครับปุ๊บเดี๋ยวผมลองไปชนกับเจ้าตัว monster กันดูนะครับผม monster อยู่ไหน monster อยู่ไหนเพิ่งดิลองชนนะครับปุ๊บหายไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ที่การเขียน โปรแกรมนะครับหรือว่าการเขียนเกม Ghost Monster คร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดข้อสงสัยนะครับหรือว่าข้อคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมคลิปถัดไปด้วยนะครับสวัสดีครับ